เพชรบิ่นขอบเรื่องลับๆที่ไม่มีใครค่อยรู้เท่าไหร่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในจิวเวลรี่ของคุณก็เป็นได้ครับ เรามาทำความรู้จักเพชรบิ่นขอบกันก่อนในทางภาษาอังกฤษที่ระบุไว้ในเล่มใบ cer เขาจะเรียกว่าชิปเพชรลักษณะนี้จะเป็นรอยบิ่นที่ขอบสามารถเกิดขึ้นได้จากธรรมชาติหรือเกิดขึ้นได้ระหว่างการเจียระไนและเกิดข้อผิดพลาดทำให้มันบิ่นกินขอบไปหรืออาจจะเกิดจากมือมนุษย์ที่เกิดจากการกระแทกหรือเกิดจากช่างฝังเวลาฝังเพชรแล้วเครื่องมือไปกระแทกแล้วเกิดขอบบิ่นที่สำคัญคุณรู้ไหมเพชรบิ่นขอบไม่ใช่เพชรเสียนะครับมันยังเป็นเพชรที่นำมาใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าคุณรู้ความจริงหรือผู้ค้ากับผู้ค้าหรือแม้กระทั่งผู้ค้ากับคนซื้อรู้ความจริงตรงนี้เพชรตัวนี้ราคามันจะต้องตกแต่ไม่มีใครเขาบอกคุณบางทีเป็นความตั้งใจของคนขายนะเอ้ยเอามาเพชรบิ่นขอบเอามาโหราคาถูกมากถูกกว่าปกติเยอะเลยวิธีจับเพชรบิ่นขอบนำมาย้อมแมวได้ดีที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมเขาจะใช้วิธีลงตัวเรือนและใช้ทองนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นหนามเตยหรือว่าการใช้ขอบทองนั้นไปปิดตำหนิตรงนั้นเพื่อไม่ให้คุณรู้ว่ามันเป็นเพชรบิ่นมาจากประสบการณ์การทำโรงงานของผมมา 27 ปีการนำเพชรของคนอื่นนะครับมาซ่อมให้มาแกะมาเช็คดูเฮ้ยผมเจอบ่อยมากเลยนะที่ว่าเฮ้ยในตัวเรือนของลูกค้าเนี่ยเป็นเพชรบิ่นขอบมาพอสมควรเลยซึ่งเรื่องนี้ถ้าเราไม่แกะเพชรมาเช็คลูกค้าจะไม่มีวันรู้ความจริงเลยครับสำคัญที่สุดนะครับซื้อเพชรต้องซื้อกับร้านที่เชื่อถือได้และมีคุณธรรมและคุณจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้จบแล้วครับนาทีครึ่งเรื่องเพชรสาระดีๆเรื่องเพชรจาก Chix Diamond สวัสดีครับ